พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ถ้ามองในระยะสั้นเป้าของที่ทางสหรัฐมองไว้ก็คือให้เกิดการจ้างงานในด้านการผลิต แล้วก็ทำให้เกิดการผลิตเยอะขึ้นในอเมริกา ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาก แต่ว่าสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยทำให้มีแผนการลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็จะมีการไปผลิตเทศมากขึ้นว่ามันแค่อาจจะต้องใช้เวลาในการเอาเม็ดเงินลงทุนมาแล้วก็เกิดการจ้างงาน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องพึงระวังไว้นะคือการจ้างงานคราวนี้คงไม่เหมือนเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนที่มีการเงินลงทุนปุ๊บจะมีคนมาทำงานเยอะเพราะตอนนี้มีการใช้พวกหุ่นยนต์มีการใช้พวก เอ ไอ เพราะนั้นความต้องการการจ้างงานคนอาจจะไม่ได้อย่างเป็นอย่างที่ทรัมป์หวังไว้ถึงแม้ว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาลงทุนในสหรัฐเยอะด้านความเสี่ยงต่างๆนะที่ทรัมป์มีการลงนโยบายต่างๆแล้วพอทำไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอของแพงขึ้นปุ๊บเนี่ยรัฐบาลก็ทนเสียงบ่นไม่ไหวคือมีการยกเลิกในนโยบายภาษีกับสินค้าต่างๆโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับค่าครองชีพเพราะตอนนี้ที่อเมริกามีวิกฤตค่าครองชีพอยู่ของแพงอย่างเช่นกาแฟตอนแรกขึ้นภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับบราซิลตอนหลังก็ยกเลิกยกเว้นเรื่องกาแฟไปอาหารต่างๆไข่เคยที่ไข่อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาแต่ว่าอาจจะมีอะโวคาโดหรืออะไรที่คนบ่นกล้วยนั้นตอนนี้ทรัมป์รัฐบาลทรัมป์ก็เริ่มมองแล้วว่าสินค้าไหนที่อเมริกาผลิตเองไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เกิดการจ้างงานก็จะมีการยกเว้นเรื่อยๆเพราะตอนแรกเนี่ยมีการครอบคลุมไปหมดเลยว่าทุกภาษีเป็นภาษีนำเข้ากับสินค้าจากประเทศนี้หรือจากหมวดหมู่นี้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการแบ่งแยกอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นเพชรนะเพชรที่เจียระไนที่อินเดียเพราะว่าในอเมริกาเองธุรกิจที่เขาต้องการเพชรเข้ามาที่เจียระไนมาแล้วเนี่ยไม่สามารถทำเองได้อยู่ดีแล้วมันทำให้ธุรกิจเขาไปต่อไม่ได้เพราะต้นทุนแพงมากก็เลยมีการยกเว้นเพราะนั้นต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่า strategy ที่ทางรัฐบาลอเมริกาทำก็คือทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆมายกเว้นทีละอันหรือยกเลิกบางอันนั่นเราก็จะเห็นว่า trade deal ที่อเมริกาทำเนี่ยจะไม่เป็น universal หรือเป็นการคุยเป็น multilateral จะเป็นการคุยตัวต่อตัวรายประเทศต่อรายประเทศ หรือรายบริษัทต่อรายบริษัท อย่างที่เราเห็นว่าถ้า Apple มาลงทุนในประเทศอเมริกาก็จะยกเว้นสินค้า Apple ให้ต่อไปมันจะไม่ใช่ bilateral เฉพาะประเทศแล้วเป็นเฉพาะบริษัท หรือเป็นสัญชาติ อีกอันนึงที่เรามองที่รัฐบาลทรัมป์ออกมาเมื่อปลายปีก็คือ National Security Strategy คือการที่เหมือนพยายามจะให้อิทธิพลของอเมริกาอยู่ทั้งทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เพราะฉะนั้นประเทศอื่นที่เขาอย่างเข้ามาอย่างเช่นคลองปานามาเนี่ยก็อเมริกาจะก็ขับออกไปหรือใครที่มาลงทุนในสิ่งที่พยายามมองว่าเป็น Western Hemisphere อเมริกาใต้อเมริกาก็พยายามจะผลักดันออกไป แล้วก็ในรายงานฉบับนั้นเนี่ยพูดถึงว่าประเทศเม็กซิโกโดยเฉพาะนะก็คือเหมือนมีทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางนะหลาย ๆ ประเทศที่ทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางอเมริกาก็จะจัดการเอาของจีนหรือของประเทศอื่นเข้ามาผ่านทางประเทศเขาแล้วก็เข้ามาทางประตูหลังเข้าอเมริกาหรือทางที่อเมริกาเขามองว่าบางประเทศอาจจะได้ประโยชน์จาก NAFTA หรือตอนนี้เป็น ยู เอส เอ็ม ซี เอ อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตมาอยู่ เป็นโรงงานที่บอกว่าเป็นคนจีนและเป็นสัญชาติจีนแต่มาอยู่ในเขตเศรษฐกิจที่ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยทรัมป์ก็จะจัดการเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะลิงก์ไปว่าสิ่งที่เราต้องจับตามองในปีนี้เนี่ยว่ารัฐบาลอเมริกาจะคุยมีการรีวิว ยู เอส เอ็ม ซี เอ เป็นนโยบายการค้าของอเมริกาเหนือทรัมป์ก็คงจุดนี้คงเป็นเรื่อง อันหนึ่งที่บอกว่าแคนาดาคุณเอารถจีนเข้ามา คุณให้จีนมาลงทุน เม็กซิโกคุณเอาโรงงานจีนเข้ามา แล้วจะทำยังไง เพราะว่าถ้ามาทำอย่างนี้ปุ๊บมันไม่เกิดอานิสงส์นโยบาย tariff นโยบาย tariff เพื่อเกิดการลงทุนการจ้างงาน แต่เกิดไปโผล่ที่แคนาดาไปโผล่ที่เม็กซิโกไม่ได้ประโยชน์กับทางรัฐบาลสหรัฐสหรัฐเนี่ยต้องการให้อันดับแรกคือต้องการชนะ midterm election เดือน สิบเอ็ด ซึ่งเดือน สิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องเรื่อง affordability เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะเห็นการ roll back เรื่องราคาของต่างๆทำให้ราคาของถูกลงราคาของที่ import เข้ามาภาษีลดลงเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าของถูกลงจะได้เป็นการไปบอกได้ว่าเนี่ยอ่ะเราเราแคร์เรื่องประชาชนทำให้ค่าครองชีพลดลง แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ก็คงต้องกันไม่ให้คนมาลงทุนในแคนาดาและก็เม็กซิโก ตอนนี้ถ้าเราไปมอง Monroe Doctrine นะหรือลัทธิมอนโรเนี่ยแล้วก็มาถึงเป็นเขาเรียกลัทธิดอนโร ไม่ใช่แค่มองแค่อเมริกาในทวีปอเมริกาในอเมริกาใต้แล้วมองไปถึงความมั่นคงของอเมริกาอเมริกาจะต้องเป็นที่หนึ่ง America First คืออเมริกาต้องเป็นที่หนึ่งของในทุกด้าน ด้านเศรษฐกิจด้านการทหารด้านเทคโนโลยีในนโยบายเนี้ยอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คู่แข่งที่สำคัญก็คือทางจีนเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าอเมริกาก็จะ take active approach ในการไปเข้าไป interfere ในเวเนซุเอลาซึ่งก็ส่งน้ำมันให้จีน แล้วก็มีน้ำมันอิหร่านก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นตอนนี้เราก็เห็นได้ว่าอเมริกาก็ต้องการควบคุม resources เพื่อเอามา counter เพราะว่าจีนสามารถควบคุมแร่ธาตุหายาก rare earth critical mineral ทางอเมริกาเองก็รู้ว่าจีนขาดแคลนเรื่องพลังงานเพราะนั้นเราก็เลยเห็นว่าอิหร่านก็เป็นอันหนึ่งเวเนซุเอลาอีกอันหนึ่งต่อไปก็จะเป็นกรีนแลนด์เพราะว่าจีนก็ไม่ต้องการใช้การส่งออกพลังงานผ่านช่องแคบมาลากาเพราะมาลากาก็มีฐานทัพอเมริกาตั้งอยู่แล้วสามารถอเมริกาสามารถ ปิดปุ๊บคราวนี้จีนก็อาจจะเกิดเป็นอัมพาตทางเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นจีนเขาก็อยากหา trade route อันใหม่ ซึ่งก็คือทางขั้วโลกเหนือขั้วโลกเหนือเรียกว่า Polar Silk Road หรือเป็นเส้นทางสายไหมที่ผ่านขั้วโลก ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่าอเมริกาก็พูดถึงว่ายังอยากได้กรีนแลนด์ยังอยากจะมี presence ในกรีนแลนด์หนึ่งก็คือเรื่อง trade route เรื่องการขนส่ง อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องแร่ธาตุหายากแร่ธาตุ critical ก็มีในกรีนแลนด์เยอะด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราพูดถึง trade war เป็นสินค้าอื่นแต่จริงๆก็เป็น basic material ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเป็นแร่ธาตุต่างๆ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะแย่งกัน อีกอันนึงถ้าต่อไปในอนาคตนะคือตอนนี้เราพูดถึงบนดินต่อไปเนี่ยที่เขาจะแข่งกันคือ deep sea คือจะไปขุดในพื้นทะเลเลยอันนี้มีเยอะกว่าอีกนะแต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยียังทำไม่ได้ตอนนี้จีนพยายามจะเป็นที่หนึ่งต่อไปมันจะเป็นใต้ทะเลที่ไปแย่ง resource เพราะนั้นเราก็จะมองว่า geopolitics เนี่ยมันจะค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นเราก็คิดว่าที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพบกันเนี่ยก็คงอาจจะทำให้มีการสงบศึกได้ชั่วคราวแต่ว่าในมุมมองถ้าเรามองอเมริกา first เป็นว่าอเมริกาจะต้องเป็นที่หนึ่งในความขัดแย้งเนี่ยไม่น่าจะผ่อนปลนลงเดี๋ยวนี้จริงๆน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะนี่คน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 มันเต็มไปหมดเลยอาร์เจนตินาก็พบ shale oil shale gas อเมริกาก็เช่นเดียวกันสิบกว่าปีก่อนก็ทำให้อเมริกาผลิตได้เยอะมากจริงๆตอนนี้ปัญหาเราไม่ได้ขาดแต่จริงเราเห็นปีที่ผ่านมาถึงแม้เราจะมีเรื่องความกังวลทางด้านภูมิรัฐศาสตร์แต่ราคาน้ำมันไม่ขยับแถมจะเทรนลงไปเรื่อยด้วยซ้ำตอนนี้เรื่องน้ำมันไม่ได้แค่ control จากตะวันออกกลางหรือบางประเทศแล้วตอนนี้หลาย ๆ ประเทศก็ใช้ shale technology เข้ามาสิ่งที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะกระทบแต่ว่ายิ่งการส่งออกเรายังขยายตัวได้ดีอยู่เพราะนั้นสินค้าที่เราส่งออกที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ก็ยังไปได้ดีอยู่ แต่สินค้าที่เราอาจจะเริ่มเจอ reciprocal tariff เราก็จะต้อง มองไปในอนาคต สิ่งอันนึงที่หนักกว่าเราคือค่าเงินค่าเงินทำให้เราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในอันนี้เองนอกจากเพราะว่า reciprocal tariff ปรากฏว่าคู่คู่แข่งกับคู่ค้าเราเนี่ยมันประมาณเดียวกันก็เลยไม่ได้กระทบมาก แต่ต่อไปเราจะเสียเปรียบเรื่องการเข้าถึงตลาด ถ้าเราไม่มี เอฟ ที เอ กับ อี ยู และอินเดียกำลังจะมีในปีหน้าเราจะดึงดูดฐานการผลิตเราเดิมเราจะสู้ไม่ได้ สอง คือเวลาเม็ดเงินเขาเริ่มมาลงเขาอาจจะไม่มาลงทุนที่นั้นอันนี้เป็นโจทย์เร่งด่วนของรัฐบาลต้องรีบ sign เอฟ ที เอ กับให้เยอะที่สุดที่ sign ไปแล้วก็ให้ช่วย ratify ให้เร็วถ้าเทียบกันเราแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์คนอื่นเขาอ่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับ trade partner หรือ trade competitor ของเราคู่แข่งคู่ค้าเราเนี่ยเราก็เริ่มเสียเปรียบทำให้ปกติของเราเนี่ยก็ยากอยู่แล้วค่าเงินก็เป็น on top ทำให้เราแข่งขันลำบากหลายอย่างคือเรา trace ไม่ค่อยได้ว่าเงินจะเข้ามาจากทางไหน ตอนนี้เขาก็บอกมันมีเงินเทามีอะไรก็คงต้องเป็นให้ให้ทางทางรัฐบาลกับทางแบงก์ชาติต้องต้องทำงานร่วมกัน ผมว่าอาจจะต้องทำเหมือนอันนี้ extreme นะทางอินเดียที่เขาเคยทำเขาเลิกใช้เงินสด อันนี้ก็อาจจะ extreme มากเพราะนั้นก็พวกเงินเทามันก็ต้องหาเงินที่ลงได้ก็ยกเลิก banknote นี่คือ extreme สุดๆเลยนะแต่อันนี้ไม่ไม่ได้ recommend แต่ว่าเราก็เห็นว่าทางอินเดียพอทำปุ๊บมันก็ทำให้มีความโปร่งใสมากขึ้น ปีที่แล้วมี front loading ไปแล้วปีนี้ก็เรียกว่าเป็น payback ก็คือสิ่งที่เขาเร่งนำเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆผ่อนแต่จริงๆแล้วถ้าไปดูเนี่ยหลายๆสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยมันเกี่ยวกับ เอ ไอ ถามว่าถ้าเทรนด์ของ เอ ไอ ยังมาอยู่การส่งออกเราก็ยังได้ดีจริงๆกำลังจะปรับตัว export เพิ่มขึ้นตอนแรกเรามองว่าติดลบปีนี้แต่เพราะว่าเราคิดว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อาจจะขยายตัวได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราก็เลยปรับขึ้นมาว่าอาจจะลบ สองเปอร์เซ็นต์อาจจะมาเป็นบวกสัก หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ปรับมุมมอง เพราะฉะนั้น reciprocal tariff ไม่ได้กระทบอะไรกับตรงว่าไม่ได้คิดภาษียกเว้นทรัมป์ออกมาบอกว่านะเราจะใช้ สองสามสอง ในในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้า demand ใน เอ ไอ ยัง strong อย่างนี้ แล้ว supply chain เรายังไปได้อยู่เพราะฉะนั้นปีนี้outlook ก็ไม่แย่กว่า จี ดี พี ตอนนี้เราให้ขยายเป็น หนึ่งจุดเก้า จากในการส่งออกที่ดีขึ้นคิดว่านโยบายรัฐบาลมีความต่อเนื่อง น่าจะดึงดูด เอฟ ดี ไอ ได้การกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะน่าจะมีผลที่ effective แล้วก็เรื่องความ stability ของรัฐบาล ถ้าอยู่ได้ สี่ ปี เพิ่มความเชื่อมั่น ถ้าโมฆะแล้วเลือกตั้งใหม่มันก็จะ delay ตอนนี้เรามองว่าถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้เร็ว งบก็จะไม่ล่าช้า ก็เลยทำให้ตรงนี้เราดู positive มากขึ้น ก็คงต้องเปลี่ยนนะถ้าความเชื่อมั่นคงหายไปเลยนะความเชื่อมั่นหายหุ้นที่ขึ้นมา ตอนนี้ที่จะพันห้าเนี่ยจริงๆต้องดูว่าเราบอกว่า จี ดี พี ขึ้นมาผมก็บอก จี ดี พี ดูดีกว่าปีที่แล้วแต่ต้องดูว่าพื้นฐานอะไรนะจริงๆ ถ้าลดดอกเบี้ยแล้วมันการลดภาระภาคเอกชนภาคครัวเรือนแล้วมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ก็ดีว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อหรือความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป การที่เราปรับลดให้เหมาะสมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกนงแต่ว่าไม่ได้มีความเสี่ยงมากในการปรับลดเราก็อาจจะดู communication อาจจะมีเปลี่ยนไปว่าท่านผู้ว่ามาก็มีเลขานุการกนงท่านใหม่มาเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเห็นวิธีการสื่อสารที่เปลี่ยนไปเราเรารอดูท่าทีก็มี room ให้เราตอนนี้เราว่ามองว่ามีโอกาสลดอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเศรษฐกิจดีก็อาจจะลดแค่นี้แล้วอาจจะโฮไว้ได้ แต่ว่าแปลว่า คิว สี่ ที่แล้วดีจากการท่องเที่ยวที่ไม่แย่เออแล้วก็บวกกับนโยบายกระตุ้นภาคเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่ง พวกนี้มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแต่ตัวปัญหาเชิงโครงสร้างถ้าเราไม่ได้แก้เนี่ยยังไงดอกเบี้ยก็จะเทรนต่ำลงไปถ้ามุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ยิ่งเร็วยิ่งดี ยิ่งลดเร็วเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นเร็วขึ้น แต่อย่างน้อยก็ลดภาระเร็วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ